พูดถึงความพร้อมของการจัดงานฌาปนกิจแตงโมค่ะว่าตอนนี้ถึงไหนแล้วเราพร้อมขนาดไหนอะค่ะ
วัน ค่ะก็งานฌาปนกิจก็ทีมงานจริงๆเตรียมกันมาหลายวันแล้วค่ะเข้ามาดูทั้งสถานที่เพราะว่าปกติสถานที่นี้ไม่ได้รับคนเยอะขนาดนี้อะค่ะก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกสำหรับพี่ๆนักข่าวเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะคะแต่ว่าด้านหลังเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วจากแบบแต่ก่อนหน้าหลังคากันฝนอะไรก็ยังไม่มีก็ใส่อะไรให้เรียบร้อยเดินเข้าห้องน้ำอะไรกันนะคะวันนี้ก็ ทั้งคริสตจักรเมโทดิสต์คริสตจักร Church of Joy ก็พยายามที่จะอำนวยความสะดวกให้มากที่สุดก็เตรียมการตรวจ เอ TK ให้กับพี่ๆทุกคนนะคะแล้วก็เรื่องการนั่งเว้นระยะตามมาตรการของรัฐด้วยนะคะแล้วก็ สถานที่มันไม่ได้กว้างมากนักอะค่ะอาจจะจะต้องขึ้นไปชั้นสองบ้างอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้อย่างที่หลายๆคนอยากจะอยู่อย่างเงี้ยค่ะก็ต้องก็ต้องขออภัยไว้ด้วยการจำกัดของสถานที่ค่ะ
อืมค่ะ
รูปแบบงานที่เรายังคงคอนเซ็ปต์เหมือนเดิมเหมือนตอนที่งานไว้อาลัยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เอ่อจะเพิ่มในส่วนของฌาปนกิจขึ้นมาค่ะอืม
อืมค่ะตัวพี่โบเป็นพิธีกรด้วยในวันนี้ดำเนิน
ใช่ค่ะวันวันนี้โบดำเนินรายการค่ะ
อืมตัวดำเนินเอ่อตัวกำหนดการเบื้องต้นเป็นยังไงบ้างคะพี่โบ
คือกำหนดการเบื้องต้นนะคะในรายการที่จะมีนะคะก็จะมีการกล่าวไว้อาลัยจากคุณแม่นะคะแล้วก็มีพี่ปูอัญชลีที่จะมาร้องเพลงไว้อาลัย
อืม อืม
คุณแพรวคณิตกุลนะคะที่จะมาร้องเพลงที่ อยู่ในงาน งานไว้อาลัยจริงๆคืองานนี้มีการเลื่อนมาแล้วก็หลายๆอย่างที่เตรียมไว้ก็ก็เลื่อนมาให้เกิดขึ้นในวันนี้ค่ะรวมถึง โลงของน้องโมที่ที่ทำอย่างดีมาแล้วก็เพื่อที่จะส่งน้องครั้งสุดท้าย ก็เสร็จพอดีเรียบร้อยทุกอย่างก็พร้อมค่ะ
อืมในวันนี้พี่โบก็ได้มาทำหน้าที่เป็นยังไงบ้างคะความตั้งใจที่อยากจะมาส่งน้องเป็นครั้งสุดท้ายในความรู้สึกของพี่โบ
คือจริงๆอะโบไม่อยากเป็นพิธีกรวันนี้เลยเพราะโบไม่รู้ว่าโบจะ
อืมอืม
ยังไงได้แค่ไหน
อืม
เพราะว่า วันสุดท้ายที่คุณพ่อน้องโมที่จะไปโมก็จะบอกว่าไม่ได้ต้องเป็น ต้องเป็นอโบเท่านั้นเงี้ยอืม
อืม
ตอนแรกโบก็ขอแล้วให้เป็นคนอื่น แต่ว่ามานั่งคิดว่าเออวันของพ่อเขาเขายังให้เราเลยอะ
อืม
โบก็ไม่คิดว่าเขาจะไปก่อนโบนะเออก็
อืม
ก็คงจะต้องเป็นเรา
อืมความอะไรที่ความรู้สึกที่เราอยากจะบอกเขาถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วแต่ว่าเป็นความตั้งใจที่พี่โบอยากจะบอกเขาในวันนี้
คือทุกคนรักเขาอ่ะอยากจะบอกว่าทุกคนรักเขาจริงๆเขา เขาชอบคิดว่าคนอื่นไม่รักเขา
อืม
เขาก็จะอยู่แต่กับคนที่เขารู้สึกปลอดภัย แต่จริงๆแล้วอ่ะวันนี้ได้เห็นว่า โอ้โหคนรักเขาเยอะมาก
อืม
เยอะมากๆกว่าที่เขาคิดอยากให้เขาอยากให้เขาเห็นอยากให้เขารู้
อืม
ค่ะ
เพื่อนนะคะ
เบื้องต้นคาดว่าร่างของคุณแตงโมจะมาถึงที่นี่ยังไงตอนไหน
เนี่ยค่ะอีกไม่น่าไม่น่าเกินหนึ่งชั่วโมงเพราะว่าออกจากที่เอ่อนั่นมาแล้ว
แล้วก็จะฌาปนกิจวันนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เบื้องต้น
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ